สวัสดีค่ะ น้องหอมเมืองเล็นนะคะ วันนี้น้องหอมก็จะไปทำบุญที่วัดนะคะทำบุญเสร็จ น้องหอมก็จะมาทานข้าวนะคะ ตอนนี้กำลังออกเดินทางอยู่นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่วัดธาตุทองนะคะ ที่กุฏิ ท่านเจ้าคุณนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาทำบุญคุณพ่อคุณแม่ท่านพี่นะคะ ตอนนี้ท่านพี่ก็จะจุดเทียนนะคะ เพื่อที่จะเริ่มทำพิธีนะคะสวดนะคะ อันนี้ก็คือจะจุดเทียนก่อนนะคะ แล้วก็ถึงจะ มีวิธีนะคะ
เหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับ
เครื่องภัตตกะภัตตาหาร
เครื่องมัตตกะภัตตาหาร
เพื่ออุทิศให้แก่ดวงวิญญาณ
เพื่ออุทิศให้แก่ดวง
ชั้นฟ้า
วิมานชั้นฟ้า
พร้อมทั้งอุทิศ
พร้อมทั้งอุทิศ
ให้กับเจ้ากรรมนายเวร
ให้กับเจ้ากรรมนายเวร
เจ้าเกณฑ์ชะตา
เจ้าเกณฑ์ชะตา
เทพเทวา
เทพเทวา
เจ้าและครอบครัว
ข้าพเจ้าและครอบครัว
ให้อยู่เย็นเป็นสุข
ให้อยู่เย็นเป็นสุข
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญสาธุ
ตอนนี้ก็ถึงเวลา ถวาย ภัตตาหารเพลชั้นผู้ใหญ่นะคะ ตอนนี้เราก็มีอาหารหลากหลายนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพระชั้นผู้น้อยนะคะ อันนี้จะมี5องค์ข้างใน5องค์นะคะ ตอนนี้ก็จะมีที่ตรงพระพุทธรูปนะคะ ตรงนี้ก็จะมีรูปแล้วก็มีที่นั่ง แล้วก็ตรงนี้ก็คือจะมา มีผ้าไตรสังฆทานนะคะ ตอนนี้น้องหอมก็มานั่งรอก่อนนะคะ นั่งรอแล้วก็ตอนนี้ก็ถึงเวลาถวายของหวานนะคะ ผลไม้นะคะ น้องหอมก็จะถ่ายแค่ข้างนอกนะคะ ข้างในไม่ได้เข้าไปนะคะ ข้างนอกนะคะก็จะมี5องค์เหมือนกันนะคะ ข้างในก็จะมี5องค์นะคะ ตอนนี้น้องหอมก็ นั่งรอก่อนนะคะ เพราะว่ายังฉันอยู่นะคะ
นะโมสามจบพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตอนนี้ก็จะเดินไปที่ ข้างหน้านะคะ จะไปถวายสังฆทานนะคะ แล้วก็ผ้าไตรนะคะ ตอนนี้ก็ยก ถวายสังฆทาน แล้วก็ผ้าไตรนะคะ ตอนนี้เราก็เดินมาที่นั่งตัวเองนะคะ ตอนนี้ก็สวดอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลากรวดน้ำแล้วนะคะ อันนี้เราก็กรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรของเราอะไรประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็ทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องหอมกับท่านพี่จะไปรับน้ำมนต์นะคะ
ถ่ายหลังไม่ได้อายเขา เป็นเกลื่อน
อันเล็ก
เอาทีนี้เห็นไหม
ข้างไหนเห็นนะ
เห็นป่ะ เห็นป่ะ
เห็นไหมอาจจะผมยื่นถอยหลัง
นี่ถ่ายหลังมีเกลื่อน เอารูปนี้จ้ะ
ไปยืนนะครับ 100 ปี
ไปครับ 90 ก็ดี 72ก็จะดีเลย 90ไม่ไหวโอ้โห
ตอนนี้ก็ทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะ ออกไปทานข้าวต่อนะคะ มาดูกันว่าน้องหอมจะไปทานที่ไหนนะคะ ตอนนี้น้องหอมก็จะเดินออกไป ที่รถนะคะ หารถไม่เจอรถอยู่ไหนเนี่ย รถอยู่ไหน ยังหาไม่เจอ เจอแล้ว มาเจอแล้ว ตอนนี้ก็จะขึ้นรถแล้วนะคะ ขึ้นรถแล้วก็จะออกไปทานข้าวนะคะ อันนี้คืออยู่ที่วัดธาตุทองนะคะ ตอนนี้เราก็ออกมาจากวัดธาตุทองนะคะ อันนี้ยังอยู่ข้างในอยู่นะคะ ข้างในก็จะ เป็นวัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนนะคะ มีโรงเรียนด้วยนะคะ ตอนนี้เรากำลังออกเดินทางนะคะ เพื่อที่จะไปทานข้าวนะคะ วัดธาตุทองนะคะ ตรงนี้เราก็มาถึงที่ด่านแล้วนะคะ ที่ถ้าใครจอดไว้นานก็ต้องจ่ายตังค์นะคะ อันนี้คือเราเป็นแขกพิเศษนะคะ ก็เลยไม่ได้จ่ายตังค์นะคะ เพราะว่าเรามีบิล มีบัตรนะคะ ตอนนี้เราก็ออกมาจากข้างนอกแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะออกไป ถนนนะคะ ตอนนี้ก็เป็นถนนนะคะ ข้างบนนั้นก็จะเป็นทางรถไฟฟ้านะคะ อันนี้เราก็จะเดินไป ตอนนี้กำลังจะไปที่ร้านอาหารนะคะ นั่นก็คือร้านอาหาร
ฮั่วเซ่งฮง
ฮั่วเซ่งฮงนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปอยู่นะคะ อันนี้คือทางใหญ่เลยนะคะ แล้วก็จะมี BTS นะคะ เราต้องผ่าน ไปก่อนนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็เจอแล้วนะคะ ร้านฮั่วเซ่งฮงนะคะ แล้วก็เข้ามาในร้านนะคะโอ้ร้านเขาใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปจอดรถ ก่อนนะคะ อันนี้คือ รอหาที่จอดอยู่นะคะ ตอนนี้เราก็ลงมาจากรถแล้วนะคะ เพื่อที่ตอนนี้น้องหอมก็มาที่ตรงร้านฮั่วเซ่งฮงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทานอาหาร ก่อนนะคะ อันนี้คือตรงที่ลานจอดรถนะคะ เดี๋ยวเรากำลังเดินเข้าไปนะคะ อันนี้เราก็จะเข้าไปข้างในแล้วนะคะ ให้ท่านพี่นำหน้านะคะโอ้อาหารเขาน่ากินมากเลยนะคะโอ้ปูตัวใหญ่มากเลย อันนี้ปูทะเลนะคะโอ้ตัวใหญ่มากเลยสวยด้วยโอ้กุ้งมังกรก็มีนะคะ ตอนนี้น้องหอมก็เข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะคะ เมื่อกี้ใส่หมวกก็เลยต้องถอดออกนะคะ อันนี้ภายในร้านเขานะคะ น้องหอมคือมาคนสุดท้ายเลยนะคะ หลังสุดเลยนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงที่โต๊ะแล้วก็จะมีจานแล้วก็มีถ้วยนะคะ ตอนนี้ก็คือ สั่งอาหารไปแล้ว ตอนนี้ก็คือรออาหารอย่างเดียวนะคะ นั่งรอก่อนนะคะ ว่ามันจะมาตอนไหนนะคะโอ้อาหารมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นออเดิร์ฟนะคะหมูน่าทานมากเลยนะคะ ก็จะมีเป็ด มีหมูยอ มีแฮม มีหูหมู มีแมงคาพรุนไข่เยี่ยวม้านะคะ มีหลายอย่างมากเลยนะคะ ตอนนี้น้องหอมก็จะชิมโอ้อันนี้คือแมงคาพรุนนะคะโอ้อร่อยมากเลยคำแรกอร่อยสุด คำที่สองเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ นี่ก็อร่อยนะคะ เพราะว่าร้านนี้เขาอร่อยจริงๆ คนก็มาทานเยอะมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแฮมไส้กรอกนะคะ อาหารเขาอร่อยทุกอย่างเลย ชิมดูนี่อร่อยทุกอย่าง อันนี้ก็จะเป็นเป็ด นะคะ โอ้ชิ้นใหญ่อยู่นะเบลออยู่นะ ชิ้นมันก็หนาดีนะคะ อร่อยด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นหูฉลามน้ำแดงนะคะ แล้วก็มีเนื้อปูด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเป็ดปักกิ่งนะคะ มาจากปักกิ่งเลย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเป็ดปักกิ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแป้งมันนะคะ ที่เอามาห่อเป็ดปักกิ่งนะคะ มื้อนี้น้องหอมนี่ได้กินของอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะ โอ้เป็ดก็น่าทานมากเลยนะคะ มัน กรอบดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกุ้ง อันนี้ก็จะเป็นกุ้งสมุนไพรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่หน่อยนะคะ ตอนนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำแตงโมของเรานะคะ ตอนนี้ก็จะมาทำวิธีกินเป็ด ปักกิ่งกันนะคะ อันนี้ก็จะใส่เป็ดแล้วก็ใส่ ใส่แป้งนะคะ แล้วก็เอาน้ำจิ้มราดนะคะ เพราะว่าน้องหอมไม่กินผักนะคะ ก็เลยกินแบบนี้นะ ตอนนี้หูฉลามเขาก็ตักแจกเป็นถ้วยๆนะคะ อันนี้คือหูฉลามชิ้นโอ้เป้งๆเลย อันนี้ก็จะเป็นเมนูหอยเชลล์นะคะ โอ้เมนูน่าทานมากเลยนะคะ ทุกอย่างนี้คือน่าทานหมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ปลานึ่งซีอิ๊วนะคะ ตอนนี้เขาก็เอาปลา ต้มปลานะคะ น้องหอมก็จะมาทานนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ ต้มปลาคือ มันก็ไม่ได้แบบว่าใหญ่ก็ไม่ใช่ มันก็เล็กก็ไม่ใช่นะคะ มันก็ โอเคนะคะ ของเขาคืออร่อยทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นปลาต้มซีอิ๊วนะคะ น้องหอมก็ทานให้ดูนะคะโอ้อร่อยมากเลย อร่อยสุดๆเลยนะคะ ร้านนี้คือสวยสวยมากเลยนะคะ คนนี้มากินเยอะมากเลยนะคะ อันนี้ก็น้องหอมก็กินปลาอยู่นะคะ อร่อยสุดๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นกุ้งนะคะ เมนูต่อไปก็เป็นกุ้งนะคะ จะชิมกุ้งนะคะโอ้กุ้งก็ตัวเป้งๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็ของหวานก็มาเสิร์ฟแล้วนะคะ อันนี้ก็คือตบท้ายด้วยของหวานนะคะ นั่นก็คือ เผือก ทอดน้ำตาล เผือกหิมะนะคะ เขาเคลือบน้ำตาลนะคะโอ้ชิ้นเขาคือทอดแบบว่ากรอบมากเลยนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ โอ้ร้อนมากเลย อันนี้ก็คือจะตักเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็จะ กินเข้าไปชิมนะคะ ร้อนร้อนมากเลยนะคะคำแรกเมื่อกี้นะคะคำต่อไปก็ยังร้อนอยู่นะคะ เผือกหิมะนี่ก็คืออร่อยดีนะคะ เขาเคลือบน้ำตาลนะคะ มันก็จะหวานหวานมันๆนะคะ อร่อยจริงๆนะคะ เพราะว่าน้ำตาลเขาเคลือบเยอะมากเลยน้ำตาลกินไม่ไหว อันนี้ก็จะเป็นสาคูนะคะ อร่อยมาก อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ ตบท้ายด้วยของหวานนิดหน่อยนะคะ อร่อยมากเลย มื้อนี้ อร่อยสุดๆ อันนี้ก็จะเป็นภายในร้านเขานะคะ เพราะว่าคนไปหมดแล้วน้องหอมก็เลยถ่ายให้ดูนะคะ น้องหอมจะไปเข้าห้องน้ำนะคะ ก็เลยถ่ายให้ดูนิดหน่อยนะคะ อันนี้ก็ทางเข้าห้องน้ำนะคะ ตอนนี้ก็ทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะกลับแล้วนะคะ อันนี้ก็ภายในร้านนะคะ เมื่อกี้คนเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้คนก็ออกไปบ้างแล้วนะคะ น้องหอมก็จะออกไปแล้วนะคะ น้องหอมก็ไปทำบุญ แล้วก็มาทานข้าวนะคะ ที่ FC อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวน้องหอมจะทำคลิปมาเรื่อยๆนะคะ พี่ๆ FC ที่ติดตามน้องหอม น้องหอมต้องขอบคุณพี่ๆ FC พี่หอมด้วยนะคะ ที่ติดตามน้องหอมมาตลอดนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้น้องหอมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหอมทำคลิปต่อๆไปนะคะ ว่าน้องหอมจะไปเที่ยวที่ไหนต่อนะคะ ว่าน้องหอมจะทานอะไรบ้าง จะไปเล่นที่ไหนไปทำอะไรอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับที่นี้น้องหอมก็จะจบที่นี่แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
มา